เอาไปขึ้นรถ โอ้โห <laughs> ไปเลยรอป้าสตาร์ทเครื่องก่อน ไปนั่งรถเล่นกัน เราจะอยู่แต่ในรถนะลูก อ้าว อ่ารอเปิดแอร์ เออ นั่งหน้าเลยที่แม่ เดี๋ยวแม่นั่งหลังแล้วกัน นะ แม่นั่งหลังนะ อ่า ไป เดี๋ยวรอเดินทาง รอแอร์แป๊บหนึ่ง ไม่งั้นน่ะ <laughs> ไม่งั้นล่ะ กำลังจะเดินทางกันแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไลฟ์สดให้ดูใน YouTube และ Facebook นะ อ่ะ พาเพลิน พาเพลินลุกขึ้นหน่อยนะ โอ้โห นางนักแสดงนางเอกนี่แย่เว้ย จะไปไหน จะไปไหน
อ่าแล้วเลยวัดพอเลยวัดมานี่ตื่นเลย
อ่ะเขาบอก ฮะ หลับไหมไม่หลับ ง่วงหรือเปล่า อ่ะง่วงก็นอนดีๆ อ่ะดูใกล้ถึงบ้านแล้วลูก รถติดไฟแดงอยู่ อ่า ตื่นเต้นไม่หลับละ ไหนไปดูข้างหลังดิ ใครมาข้างหลังไปดูดิ ไม่ใช่มาข้างหน้า
หลังนี่หลัง
ดูข้างหลังดิลูก ฮะ
แล้วไปแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วดีดีนั่งดียืนดีดียืนดี
ไปแล้วไฟเขียวแล้ว ดีๆป้าขับรถไม่ได้ลูก
อืมมองไม่เห็นโอ้
รู้ไหม ว่าเราอ่ะนิสัยไม่ดี ทำไมเวลาแม่เช็ดตัว จะต้องทำตัวแบบนั้น จ้องชักกระเดวกระเดวทำไมไม่นั่งให้เช็ดดีๆเหมือนสมัยก่อน ทำไมยิ่งโตยิ่งดื้อ ทำไมเป็นแบบนี้ แม่ชักเบื่อแล้วนะ ส่งคืนยายเฟิร์นดีๆกว่า ไปแลกน้องตัวใหม่มาดีกว่า พาเพลินดื้ออ่ะ ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ ทำไมนอนนิ่งๆ นั่งนิ่งๆ ให้แม่เช็ดตัวไม่ได้ เป็นอะไร พาเพลินเป็นอะไร ฮะ ผิดไหมเนี่ย ผิด ผิดจะต้องทำยังไง อย่ามาแฮ่แฮ่แฮ่ ผิดจะต้องทำยังไงขอโทษแม่ก่อน ขอโทษยังไง เอามือไปใช่ไหมอ่ะขอโทษแม่ก่อน อีกทีหนึ่งขอโทษแม่ก่อน อย่าทำอีกนะ ไม่เอาแล้วนะเบื่อแล้วนะ รู้เปล่า งั้นก็ไปนอนเล่นดีๆไปโอเค